สวัสดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้เราจะไปหาเห็ดกันนะคะ คนที่จะไปหาเห็ดนะคะเตรียมพร้อมเลยนู่น
เป็นรั้วนะครับก่อนที่เข้าไป
วันนี้จะพาหนุ่มๆไปหาเห็ดก่อน
หาเห็ดเหรอครับ โอ้
พาหนุ่มๆไปหาเห็ดก่อน
ย่าหนิงจะพา พี่แดงไปหาเห็ดและผมหาเห็ดนะ FC
ปิด วัวเขาจะออกปิดไว้
ฮะ
ปิดคอก
ปิดคอกเหรอ
ขังเราไว้
วัว
เอาไว้
ที่นี่มันมีวัวด้วยเหรอ
มีวัวด้วยเหรอ
มีสิเขาเอาวัวมาปล่อยแถวนี้บนภูเขามันก็มีวัว
ฮะ เนี่ยนะมันก็ไปดิมันก็ไปดิ
มันก็ไปทั่ว
โอ้
มันก็ไปนะสิ
เอาแล้วก็จะหาตัวมันเจอเหรอ
ไม่หาปล่อยมันไว้เลย
สวัสดี FC นะครับเนาะโอ้เป็นไปได้ยังไงเอาปล่อย
เรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่ดอกนะฮะ
เอาวัวมาปล่อยบนเขา
เนี่ยนะผมเห็นแล้วนะฮะ
ฮะ
เห็นแล้วเหรอ
เห็ดอะไร
โอ้เดี๋ยวมาดูก่อนสิ
เห็ดอะไรทัพภู
ไหน
เนี่ย
ฮะ
ไม่รู้เห็ดกินได้หรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนไหน
อ่า
ไหนไหนไหน
โอ้เห็ดอะไรเนาะ
ไม่รู้
ไหนไหนไหนดูก่อนดูก่อน
เนี่ย
อ่าฮะ
มาให้เซียนเห็ดดูก่อน
ไอ้เซียนเห็ดนี่เซียนเห็ดเป็นไง
เนี่ยเซียนเห็ดนะ เนี่ยเห็ดเหรอ
ว้าว มันไม่ใช่เห็ดกิน
เหรอ ไม่รู้ดิ
ไปไปเดี๋ยวได้ฝังกินเห็ดนี่นะ
ตายแล้วโอ้โห
อ๋อ
ทำไมจะมีตื้นจัง
โอ้โห
อุตส่าห์หาเจ้
โอ
ไป
อแล้วดอกแรก
ดอกแรกเป็นไง
โอ้โห
เป็นดอกเลย
อือ
โอ้โห
กินไม่ได้
ไป
จัดไปดอกหนึ่ง
โอ้โห เตรียมพร้อมเลย พี่แดงน่ะเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยหรือนี่
ใช่
ก็จะไปนอนในป่า
<laughs> เห็นมีกระเป๋าเป้เต็มเลย สงสัยเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยเลย กลัวหลงป่า จะได้นอนในป่าอ้าว
นอนในป่า ปล่อยวัวเข้ามาในนี้ แต่ยังไม่เห็นเลยสักตัวหนึ่งวัว ตัวมันใหญ่มาก
วั วมันอยู่เป็นฝูง
อ๋อ
ตอนนั้นค่อยก็ปล่อยวัวไปแถวนี้แหละพี่แดง วัวค่อย30
โอ
ตั้ว อยู่บนภู
มันต้องหาไม้เขี่ยใช่ไหมวิธีการหาเห็ด
ไม่ ต้องไปเคลียร์มันหรอกเดินไปมันก็เห็นเอง
โอ้เดินไปเห็นเอง
ไม่ใช่หาเห็ดเผาะ
โอ้เห็ดเผาะ
ไม่ต้องไปเปิดหาขนาดนั้น
อ๋อ
ถ้าเห็ดเผาะนี่เราจะใช้ไม้เคลียร์
อ๋อ
แต่เราไม่ได้เอามีดมาเลยเนาะ เอามาจิ้มเห็ด เราเห็นเห็ดแล้วก็ไม่มีอะไรจิ้มแล้วนี่ มือเปล่าลืม
ลืม
มีดมาจิ้มเห็ด
จิ้มเห็ด โอ้เอาตะเกียบได้ไหมจิ้ม
นี่เอาตะเกียบมาจิ้มก็ได้
อ๋อ
หาไม้แหลมๆจิ้ม พาหนุ่มๆสองหนุ่มมาหาเห็ดวันนี้
ดูกันว่า วันนี้เราจะเจอสักดอกไหม
เราจะได้เห็ด
เจอไปแล้วดอกหนึ่งแต่ไม่ใช่เห็ดกินนะฮะ
เราจะได้เห็ดแกงไหมเนี่ย อ้าวมาลุ้นกัน
ฮะ
คนหาเห็ดก็ มันใช่คนหาเห็ดหรือเปล่านี่
ทำไม
มันไม่ใช่คนหาเห็ดนะ
ผมว่าต้องแยกย้ายกันหาแหละ
เออ
เอามันยังไม่ถึงป่ามัน
เหรอ
ตอนนี้เดินไปก่อน
ยังไม่ถึงเหรอ
ถ้าแยกย้ายก็
มันต้องขึ้นเขาหนุนทัพภู
เหรอมันอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็หลงว่างานนี้
ไม่ใช่ หายังไงก็ไม่เจอไม่ใช่ป่ามันนะ
เนี่ยนะ ถึงว่าทำไมเซียนจัง
เดินเขาไปอีก เดินเขาไปอีก2 กิโล
เฮ้ย ไม่ใช่นะเนี่ย
เต็มที่เต็มที่
อีก2 กิโลสองหนุ่มนี่ยังไม่เข็ดเลยพาไปเดินเขาวันนั้น
ไม่บอกเมื่อกี้ว่า2 กิโลนะ
ไม่บอก
เอาไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาด้วยนะ
อ้าวไม่เป็นไร หิวก็ลงมากินก็กลับพอดี
หิวก็ลงมากิน
<laughs> กินแล้วก็ขึ้นไปใหม่ <laughs> เป็นไงเป็นไง
สุดยอดนะฮะ
นี่
นี่แล้วเหรอ
เรามาถึงชั้น ยังไม่ถึงชั้นเห็ดเลยนะนี่พี่แดง
นี่นะฮะ FC ระวังลื่นนะ
โอ้ โอ้
อ๋อ
พี่แดงระวังลื่นนะ
โอ้ย โอ้ไปหา
ภูมิทัศน์นะฮะ FC
ตามร้านอาหารดีไหมเนี่ย นี่เหรอน้องขึ้นมาเนี่ย ยืนบนนี้นี่เหรอ โอ้ขึ้นไม่ได้หรอกเด็กอะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
เด็กไม่ได้ขึ้นไม่ได้
นี่ภู
ไม่ใช่นะ
ตัวนี้ภูกระโล้น
โอ้โหโลนะ
ภูกะโลน
ไปต่อฮะ
ไปต่อ
เดี๋ยวจะรอ
<laughs> พี่แดงรอเหรอ หาเห็ดก่อนนะ
เดี๋ยวบริเวณแถวนี้ใช่ไหม
ใช่นี่
แล้วนะฮะ FC วันนี้จะได้เห็ดแกงเห็ดกินไหม เอาเอง นะฮะแล้วก็ เข้าใจคนหาเห็ดเนาะแล้วก็
พาสองหนุ่มแปลกหน้ามาหาเห็ด แปลกหน้าสำหรับป่าเห็ดนะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยมานะ ก็เลยพามานะเผื่อจะฟุกนะ อ่ะ ลองพามาดูนะคะเผื่อจะฟุก ถ้าได้เห็ดก็เอาเห็ดถ้าได้หอยก็เอาหอยนะคะภู แถวนี้มันจะเป็นเห็ดละโงกนะ นี่นะคะ แถวนี้ปกติจะมีเห็ดละโงกนะ ถ้ามาวันนี้ไม่มีเห็ดก็แสดงว่าสองคนนี้ เป็นคนอะไรล่ะเขาเรียกว่า คนขี่ส้วยนะ แม่นบ่ โอ้ย
โอ้พี่แดง
โอ้ย <laughs> สงสารเด้ สงสารพี่แดง แยกย้ายกันหาเลย
แยกย้ายเลย
แยกย้ายกันหาว่าใครจะเจอก่อนค่ะกัน
โอ้ย
แยกย้ายพี่แดง
ถ้าไม่เห็นกันก็ร้องหากันเด้อ
จะทิ้งมันแล้วเนี่ยนะ
ร้องเรียกหากันนะกลัวหลง เข้าไปเขาจะเรียกไงนะ เออ ก็ต้องตอบ
อันนั้นถ้ำหรือเปล่านะ ไปพักผ่อนกัน
อะไรวะไม่เห็นเห็ดสักดอกเลย โอ้ยเกือบบุด
กลัวที่ไหนมันจะขึ้นมานี่วะเนี่ย
มันไม่รกนะนี่มันแปลนนะ ถ้าปกติมันจะรกกว่านี้นะ ยังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลย มันน่าจะเห็นเห็ดแล้วนะทัพภูเนาะ พี่แดงหายแล้วทัพภู
นู่นเนี่ยด้านหลังนะ
เหรอ โอ้ <laughs> นึกว่าพี่แดงหายแล้วซะอีก ว้าว ร้อนร้อนร้อน
จะ work ไหมย่าหนิง
ฮะ
จะเห็นไหม
ไม่เห็นเห็ดเลย ไปทางพุทธมันจะแปลน เราจะไปหาที่ โอ้ พี่แดงไปทางนู้นพี่แดง
ผมจะขึ้นมาทางนี้
เหรอ
นี่ไง มันไม่ช่องว่านผาเนี่ย
มันรกพี่แดง
ฮะ
มันรกพี่แดง พี่แดงจะขึ้นไปนั่งนู่นบ่
ผมจะไปดูว่าส่องดูว่าเห็ดมันอยู่ทางไหน
นั่งโขดหิน โอ้เห็ดอยู่โขดหินมั้งพี่แดง
นะ
เออ
มันขึ้นโขดหินเหรอ
เออ ขึ้นพี่แดงก็ไปยืนที่โขดหินแล้วพี่แดงก็ส่องหาเห็ด
เออมันน่าจะเห็นอยู่นะ
เออ ใช่ พี่แดงก็ส่องหาเห็ดเลย
โอ้โหเห็ดไปทางไหนเนี่ย นี่มันไม่มีทางเลยเนี่ย
เอาป่าเห็ดมันจะเป็นทางได้ยังไง ถ้าทางมันก็ตรงนู้นทาง เดินไปเดินไปเจอเห็ดเนาะ
โอ้ปวก
โอ้โห
มันมีปวกที่ตรงนี้
ปวกเหรอ
ใช่
เดินไปเดินไปเจอเห็ด ละโงกหมู่หนึ่งนี่จะร้องกรี๊ดเลย
เป็นหมู่เลยใช่ไหม
หมู่หนึ่งนี่ก็โอ้ เอาพี่แดงล้มแล้วพี่แดงเอา
ตายจ้า
เอาตายตาย
ชีวิตผมก็ต้องจริง
หาทางลงก็ไม่ได้ มีแต่ทางขึ้นทางลงไม่มีแล้วพี่แดง อ่ะโอ้ยพี่แดงอยากจะขึ้นไปชมตรงนั้น เออเข้าไปนั่งเลยพี่แดงนั่งชมตรงนั้นแหละรออยู่ตรงนั้นเลยเด้อพี่แดงเด้อ โอ้ยล้มเหมือนกันเลยพี่แดงเอ้ย โอ้ฝนจะตกแล้วทับภู โอ้เราจะไปไกลนะเดี๋ยวเราก็ กลับ ใช่
เรารู้กันว่า
เออให้พี่แดงนั่ง ตรงนั้นแหละก่อน แล้วหาเห็ดได้ก็เอาไปถ่าย อ้าวแล้วเห็ดไม่มีสักดอกเลย ฝนก็กำลังจะตก ไม่มีทับปู
ย่าหนิงไม่เห็นสักดอกเลย
ไม่เห็นสักดอกเลยเพราะว่าอยู่ มันออกอยู่หลังเขาไม่ได้ออกอยู่ที่นี่ ว้ายมันนู่นมันออกอยู่ที่นู่น เขาบอกบนหลังนู่นแหละ มันเป็นดานอาดแถวนี้มัน ถ้าเห็ดไม่เยอะมันไม่ออกถ้าปกติเห็ดจะออกตรงนี้ตอนถ้าเห็ดออกใหม่เห็ดจะออกตรงนี้ เฮ้ย โอ้พี่แดงนั่งเฉยเลย